สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้มากับ CAMMUS C12 นะ เป็นพวงมาลัยน้องใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์ CAMMUS นะ บอกเพื่อนๆก่อนว่าพวงมาลัยตัวนี้เนี่ย CAMMUS ส่งมาให้ผมรีวิวนะครับ แต่ยังไงผมก็จะรีวิวตรงไปตรงมาเหมือนเดิมนะ ไม่ต้องห่วงนะ แล้วก็ถ้าสนใจ CAMMUS C12 เนี่ยเพื่อนๆก็ไปซื้อกันได้กับร้าน Speed-R Simulation นะครับ เป็นหนึ่งในตัวแทนที่จำหน่ายพวงมาลัย CAMMUS อย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับ จะได้มีประกันศูนย์นะครับเพื่อนๆพวงมาลัยที่มาจากจีนเนี่ยผมแนะนำให้ซื้อจากร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับ เพราะว่าบอกตรงๆว่ามันก็จะมี defect เยอะกว่าพวงมาลัยที่เป็นแบรนด์แบบยักษ์ใหญ่นะ มาเดี๋ยวเริ่มแกะกล่องเลยดีกว่า นี่ครับ เปิดมาปุ๊บก็จะเจอกับพวงมาลัย CAMMUS C12 เลย ตัวนี้มีปุ่มอะไรมาให้เยอะเลยนะ แล้วก็ดูดีด้วย แล้วก็ตัว C12 เนี่ยมันจะเหมือนกับ C5 นะครับ ตรงที่ว่าตัวพวงมาลัยกับตัว wheelbase มันเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ แยกจากกันไม่ได้นะ โอเค นี่ครับ นี่ไงนี่มาแล้ว นี่เห็นไหม มันก็จะคล้ายๆกับตัว C5 เพราะว่าตัวมอเตอร์เนี่ยมันก็ integrate ฝังอยู่ในตัวพวงมาลัยเลยนะครับ แยกชิ้นกันไม่ได้นะ แต่ รู้สึกว่ามันจะมี mod นะครับที่เนี่ย เปลี่ยนตัวพวงมาลัยได้ คือปุ่มมาอยู่ที่เดิมครับเพื่อนๆ แต่ว่าตัวพวงมาลัยเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นพวงมาลัยทรงแบบเป็น GT ได้ หรือพวงมาลัยทรง F1 ได้นะครับ ผมว่าเดี๋ยวอุปกรณ์เสริมอะไรเงี้ยเขาก็จะออกมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ข้อดีของพวงมาลัยตัวนี้เนี่ยก็คือมันสามารถสับเปลี่ยนกับพวงมาลัยรถจริงได้เลย เพราะงั้นสำหรับสาย drift เนี่ยคุณก็เอาพวงมาลัยรถจริงนะที่เป็นแบบก้านยกเนี่ยมาใส่แทนพวงมาลัยตัวนี้ได้เลย แล้วมันก็จะหลบเจ้าตัวปุ่มอะไรต่างๆ ที่มันใกล้กับตัวพวงมาลัยเนี่ยนะเนี่ยคุณก็จะหลบได้ แล้วก็จะไม่มีปัญหากับการเผลอไปโดนปุ่มพวกนี้นะครับ แล้วคุณก็ยังสามารถใช้ปุ่มพวกนี้ได้ทุกปุ่มเหมือนเดิมด้วยนะอันนี้คือข้อดีมากๆเลยครับ แล้วพอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยคือมันเลยเป็นพวงมาลัยที่ดูจะเหมาะกับสาย drift มากๆเลย เพราะว่าสาย drift เราจะเจอปัญหาว่าถ้าสมมติเราจะใช้พวงมาลัยก้านยกเนี่ย มันกลายเป็นว่าเราส่วนใหญ่นะใช้กับปุ่มเดิมไม่ได้ คือ button box เนี่ยมันจะหาไม่ได้ แต่อันนี้ก็คือเหมือนเรายังใช้ปุ่มทุกปุ่ม ได้เหมือนปกติอยู่นะครับเพื่อนๆนะซึ่งผมเคยเจอปัญหานี้กับ T300 พอเปลี่ยนพวงมาลัยแล้วเนี่ยพวงมาลัยมันบังปุ่มนะครับ แต่อันเนี้ยพวงมาลัยมันเป็นทรงอย่างนี้อยู่แล้วนะปุ่มมันก็ไม่โดนบังนะครับ อันเนี้ยดี เนี่ยปุ่มอะไรต่างๆเนี่ยครับดีมากเลยนะ รู้สึกว่าจะมีไฟด้วยเพราะว่าเป็นการสกรีนที่แบบเหมือนให้ไฟลอดผ่านออกมาได้นะครับ แต่ที่ผมสังเกตนะทรงเนี้ย น่าจะ drift แบบลำบากนิดนึง มันจะไปโดนปุ่มอะไรต่างๆเนี่ยแล้วช่องระหว่างตรงนี้เนี่ยแคบมากเลยเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมช่องเนี่ยนิ้วผมเข้าไปอย่างนี้เลย นะเพราะงั้น เวลา drift เนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงเดี๋ยวต้องมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง นี่ครับ แล้วก็ด้านหลังนะ มีพอร์ตการเชื่อมต่ออะไรก็เหมือนกับ C5 เลยตรงนี้พัดลม USB ต่อคอมเนาะแล้วก็ไฟเข้าข้างล่างนี้ก็สามารถเสียบอุปกรณ์เสริมได้ อย่างเช่นเกียร์เบรกมือกับแป้นเท้านะครับ ตรงนี้ นะปุ่มเปิดพวงก็อยู่ข้างหลังนะครับ สะดวกดีนะ แล้วก็ดีที่มันอยู่ข้างหลัง เพราะว่าถ้าอยู่ข้างหน้าเราก็มีโอกาสโดนได้เนาะเขาก็ออกแบบมาดี เราก็สามารถเอื้อมไปกดเปิดได้ง่าย ไม่ต้องเอื้อมมือไปข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยนะ ง่ายดี เพราะว่าตัวพวงมาลัย CAMMUS เนี่ยเราต้อง คอยปิดเปิดพวงมาลัยเอง เพราะว่าถ้ามันเหมือน C5 นะ ก็คือพัดลมเนี่ยทำงานทุกครั้งที่เปิด แล้วมันไม่มีระบบตัด auto มันก็คือเปิดค้างตลอดเวลา เพราะงั้นเราต้องปิดเปิดพวงมาลัยบ่อย เอาไว้อยู่ตรงเนี้ยก็สะดวกดีครับผม ก็คือพวงมาลัยตัวเนี้ยฟังก์ชันมาครบครันดีมากเลยนะ ตัวนี้ปุ่มแบบจอยสติ๊กนี่ หมุนไปหมุนมาได้นะ นี่ กดแล้วเสียงดีมากเลยเพื่อนๆ ฟังเสียงสิ แล้วปุ่มตรงนี้เนี่ยก็เป็นแบบเนี่ย หมุนได้กดลงไปได้ด้วย นะเพื่อนๆ คือดีอ่ะ เนี่ย แล้วข้างหน้าเนี่ยก็เป็นแบบ คาร์บอนไฟเบอร์แบบดูจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์แท้ด้วยนะครับ ตัวพวงมาลัยเนี่ยหนังที่สัมผัสเนี่ยก็ให้ความรู้สึกแบบนิ่มๆนะ เป็นหนังสังเคราะห์นี่แหละ แต่เป็นหนังสังเคราะห์เกรดที่โอเคเลยนะ ข้างหลังตรงนี้ paddle shift นะครับ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ให้ดูเสียงประมาณนี้ครับ ระยะประมาณนี้ บอกเลยว่าเป็นพวงมาลัยที่สวยงามมากๆตัวหนึ่งเลย ผมชอบดีไซน์เนี่ยโอเคเลย แล้วก็น้ำหนักของพวงมาลัย CAMMUS C12 เดี๋ยวเรามาชั่งกันเลยครับ เนี่ยอยู่ที่ 4.69 ก็ไม่หนักมากนะครับ เทียบกับแรงบิดที่ได้คือ 12 นิวตันเมตรเลย แล้วก็กล่องอันนี้เป็นกล่องสุดท้ายนะครับ ที่อยู่ข้างในก็น่าจะเป็นพวก power adapter นะครับ อ่ะ นี่ครับ ก็จะมี user manual คู่มือ ข้างในเนี่ยเขาก็จะให้สายการเชื่อมต่ออะไรเนี่ยมานะครับ USB USB-C อะไรเงี้ยนะเอ้ย USB type อะไรนะ type B อ่ะแล้วก็เนี่ยพวงนี้พัดลมนะที่เราต้องมานั่งต่อเองนะครับเพื่อนๆ อันนี้ตัวอะแดปเตอร์ครับผม โอ้ใหญ่เลย output ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 350 วัตต์นะครับ หัวปลั๊กก็จะเป็นประมาณนี้ครับเนี่ยอย่างเงี้ย เสียบกับปลั๊กไทยได้เลยนะ หัวปลั๊กเนี่ย ก็ประมาณนี้หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วนะครับกับ CAMMUS C12 นะซึ่งเพื่อนๆก็จะเห็นว่าตัวพวงมาลัยของมันเนี่ยก็ไม่ได้มีแป้นเท้ามาด้วยนะครับ อันนี้วิธีการยึดกับโต๊ะนะครับเขาก็มีเขียนนะ แล้วก็พัดลมอะไรพวกนี้เราก็ต้องมาประกอบเองด้วยนะ ก็พอประกอบเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้นะครับครับ เดี๋ยวผมประกอบให้เพื่อนๆดูนะ
อันนี้เป็นตัว Table Clamp นะ อันนี้ต้องซื้อแยกนะครับเพื่อนๆนะ หรือว่า ถ้าตอนซื้อเนี่ยก็ถามร้านกันดีๆว่ามีตัวนี้มาให้หรือเปล่า เพราะว่าต้องใช้ด้วยนะ แล้วเราก็จะเอาพัดลมเนี่ยประกอบเข้าไปตรงนี้ครับ แล้วก็จะได้แล้วครับสำหรับพัดลมนะ ประมาณนี้ครับ แล้วตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเลือกได้ว่าเนี่ยนะจะให้องศาพวงมาลัยเป็นยังไงบ้าง เจ้าตัว Cable Clamp นี่นะ โอเคแล้วก็อย่าลืมนะครับที่ผมบอกว่าช่องของพัดลมเนี่ยมันจะต้องเป่าเข้าตัวพวงมาลัยก็คือเป่าเข้าฝั่งนี้นะมันจะดูดลงข้างบนเป่าเข้าตรงนี้ก็คือด้านหลังของพวงมาลัยแล้วก็ตัวพวงมาลัยครับเราใช้ด้านนี้นะครับ แล้วก็ขันตัว CAMMUS ให้โลโก้มันตั้งนะตั้งขึ้นนะครับ เข้าไปอย่างนี้นะครับทั้งสองฝั่งไป โอเคเนี่ยพอประกอบตรงนี้เสร็จแล้วก็จะหมุนได้ประมาณนี้นะ เนี่ยสังเกตมันจะมีน็อต4รูตรงนี้ให้เข้าไปนะตัวนี้ก็จะมีน็อต4รูตรงนี้ให้เข้าไปนะครับ เนี่ยตรงนี้ นะ โอเคก็ไปสอดให้มันเข้ากันนะครับ โอเค ประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับนะ4รูเข้าไปข้างในเรียบร้อยสายไฟนะที่ออกจากตัวฐานเนี่ยก็ต้องมาเสียบตรงนี้ที่แฟนนะครับ
ตอนนี้ผมเสียบปลั๊กพัดลมเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็มันจะมีตัว clamp ยึดกับโต๊ะด้วยที่จะใส่ตรงนี้นะ คือ ถ้าคุณจะเอาไปยึดกับโต๊ะเนี่ย C12 ก็ทำได้แล้วก็เหมาะด้วยนะ เพราะว่าถ้าคุณจะเอาไปยึดกับ cockpit เนี่ย คุณจำเป็นต้องใช้ cockpit ที่แข็งแรงนิดนึง เพราะว่าแรงบิดมันค่อนข้างเยอะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะใช้ cockpit จริงๆ แล้ว cockpit ไม่แข็งแรงอ่ะ มันก็ปรับลด force feedback ได้ แต่มันก็รู้สึกเสียดายไง เพราะว่าไหนๆเรามีมอเตอร์ที่แรงอยู่แล้วเนาะจริงๆเนี่ยการยึดกับโต๊ะเนี่ยมันง่ายนะ เพราะว่าโต๊ะส่วนใหญ่เนี่ยมันก็แข็งแรง อยู่แล้ว แล้วก็แข็งแรงพอสำหรับแบบ 5-8 นิวตันเมตรนะครับ 12 แข็งแรงพอไหม ผมว่าได้อยู่นะ อย่างที่ 818อ่ะผมว่าก็ยังยึดโต๊ะได้เลย อันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับกับการยึดโต๊ะ จริงๆเนี่ยโต๊ะเนี่ยก็แข็งแรงมากกว่า cockpit ส่วนใหญ่ด้วยนะ ที่แบบไม่ใช่อลูมิเนียมโปรไฟล์ครับ แต่ว่า C12 เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีแป้นเท้าแถมมาให้นะครับ เพราะงั้นเพื่อนๆก็ต้องซื้อแป้นเท้าเพิ่มด้วยก็คือแป้นเท้า LC 100 นะตัวนี้นะ นี่ตัวนี้นี่ อันนี้คือแป้นเท้า LC 100 ปรับมุมกล้องแป๊บ ซึ่งตัวนี้ CAMMUS ก็ส่งมาให้ผมด้วยนะ จะได้ใช้คู่กับ C12 ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ขอบคุณทาง CAMMUS มากๆเลย เดี๋ยวลิงก์ของทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมใส่ไว้ใต้คลิปนะ ไปกดดูกันได้นะครับ LC 100 เนี่ยผมเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วเนาะ คือตรงกลางเนี่ยมันจะเป็น load cell ซึ่งดีมากนะ แล้วก็มีโช้คด้วย เป็น load cell ที่มีโช้คด้วยนะ เพราะงั้นสัมผัสเนี่ยมันจะค่อนข้างคล้ายกับแป้นเบรกของรถจริงแบบมีความไฮดรอลิกหนืดๆนะครับ ซึ่งดีมากเลย แล้วน่าจะเป็นแป้นเท้าที่ราคาถูกที่สุดที่แบบมีอย่างนี้ได้นะครับ ถ้ามีโช้คอะส่วนใหญ่อะที่ผมเห็นอะมันก็คือ 20,000 ขึ้นไปหมดเลยนะครับ ถามว่าสู้ระดับ 20,000 ได้ไหม บอกเลยว่าสู้ไม่ได้ในโดยรวม แล้วก็แป้นแต่ละแป้นเนี่ยสามารถปรับ preload สปริงให้มันแข็งขึ้นได้ แล้วก็ปรับระยะการกดของเท้าแป้นเท้าแต่ละเท้าได้ด้วย ถือว่าเป็นแป้นเท้าที่คุ้มมากๆตัวหนึ่งนะอันเนี้ยไหนๆอยู่นี่แล้วเดี๋ยวแกะให้เพื่อนๆดูสักหน่อย จริงๆผมเคย unbox ไปแล้วก็ไปแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะ คือแต่ละแป้นน่ะมันเป็นโมดูลแยกกันนะครับ เบรกคัทเร่งคลัตช์เนี่ยแยกกันหมดเลย แล้วก็จะมีแผ่นอันหนึ่งให้เรามายึดทุกอันรวมเข้าด้วยกันนะ ซึ่งการจะใช้แป้นเท้าเนี่ยเพื่อนๆต้องมี cockpit นะ เพราะว่ามันใช้แรงกดค่อนข้างเยอะ เพื่อนๆต้องมี cockpit นะครับ ถ้าจะใช้แป้นเท้าตัวนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆจะใช้ยึดกับโต๊ะเนี่ยผมแนะนำใช้แป้นเท้า CP5 นะครับ เพราะเพื่อนๆต้องวางกับพื้นไง แล้วแป้นตัวเนี้ยนะ คือมันต้องใช้แรงกดค่อนข้างเยอะนะ มันก็จะไม่เหมาะนะครับเพื่อนๆ เนี่ย แรงต้านมันเยอะครับเนี่ยกดไม่ลงเลยนะ ถ้าไม่ได้ยึดไว้เนี่ย ซึ่งข้อดีของแป้นเท้า LC 100เนี่ยก็คือ มันสามารถใช้กับพวงมาลัยอะไรก็ได้เพราะมันต่อ USB-C นะ แล้วก็ทั้ง C12 กับ LC 100เนี่ยก็ support แค่ PC เท่านั้นทั้งคู่นะครับ ถ้าจะใช้ตัวแปลงไม่แน่ใจว่าตอนนี้มีกล่องแปลงหรือยัง
ก็ตอนนี้เนี่ยผมไปดูในเว็บไซต์ของ ตัว Book Revolution 2เนี่ย CAMMUS ยังไม่ support นะ ตอนนี้ยัง support แค่ C5 นะครับ C2 น่าจะต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปเป็น preview ลองทดลองใช้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า C2 เป็นยังไงบ้างนะ ผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหา ตอนนี้ผมเริ่มชินกับพวงมาลัย CAMMUS แล้วส่งมาให้ผมเยอะเหลือเกินนะ น่าจะครบทุกตัวแล้วมั้งที่เขามีนะ อันนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายละ ซึ่งผมแนะนำเลยนะสำหรับคนที่มี cockpit นะครับ ควรจะเป็น cockpit อลูมิเนียมโปรไฟล์นะครับก็ใช้คู่กับแป้นเท้า LC 100 ด้วยจะดีที่สุดถ้าใช้กับ C12 นะครับผม โอเค ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็ร้าน Speed R Simulation เป็นหนึ่งในตัวแทนที่นำเข้าสินค้า CAMMUS อย่างเป็นทางการนะครับ แนะนำว่าซื้อจากร้านที่มีประกันเท่านั้นนะครับ และจะให้ดีเนี่ยเป็นประกันศูนย์ไทย Official Dealer นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ